เปิดร้านชายสี่บะหมี่เกี๊ยวใช้เงินเท่าไหร่ คิดแบบเดียวกันหรือไม่ เวลาที่เราไปไหนไม่ว่าจะเป็นปั้มน้ำมัน 7-Eleven ถนนหนทาง สี่แยก และที่อื่นๆ เราก็มักจะเห็นชายสี่บะหมี่เกี๊ยวเปิดขายอยู่ที่นั่นเสมอ ปัจจุบันมีร้านจำนวน 4,807 สาขาทั่วประเทศ ในต่างประเทศมี 22 สาขา โดยแต่ละร้านก็จะมีเอกลักษณ์ รถเข็นป้ายสีเหลืองโดดเด่น มีหมูแดงหมูกรอบห้อยโชว์ในตู้กระจก มีถ้วยชามตั้งโชว์ให้เห็นอยู่ข้างๆ เพื่อให้หยิบจับง่าย และก็มีหลากหลายเมนู เช่น บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง บะหมี่หมูแดง เกี๊ยวหมูแดง ข้าวหมูแดง หมูกรอบ และเมนูอื่นๆ บางร้านมีต้มยำ เย็นตาโฟ บะหมี่เป็ดย่าง ข้าวหน้าเป็ดย่าง เป็นต้น สำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านชายสี่บะหมี่เกี๊ยว มาดูกันเลยว่ามีเงื่อนไขในการลงทุนยังไงบ้าง การเปิดร้านมีถึง 3 รูปแบบ 1. ร้านไฮคลาสโมเดิร์น อุปกรณ์ขายครบชุด 72 รายการ 99,165 บาท อุปกรณ์การขายพื้นฐาน 23 รายการ 71,272 บาท 2. ร้านมินิช็อป อุปกรณ์การขายครบชุด 69 รายการ 127,576 บาท อุปกรณ์การขายพื้นฐาน 23 รายการ 11,346 บาท 3. ร้านบิ๊กจิ๋ว อุปกรณ์การขายครบชุด 72 รายการ 145,427 บาท อุปกรณ์การขายพื้นฐาน 23 รายการ 117,534 บาท และถ้าถามถึงเรื่องของการจัดส่งสินค้าวัตถุดิบ ขอบอกคนที่จะซื้อแฟรนไชส์เลยว่าไม่ต้องไปกังวล เพราะบริษัทมีการจัดส่งสินค้าวัตถุดิบสดใหม่ออกจากโรงงาน โดยมีสายส่งมากกว่า 100 สายส่ง จัดส่งให้ร้านสาขาแฟรนไชส์ทุกวัน ทุกพื้นที่ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีสินค้าวัตถุดิบไว้สำหรับขาย หลายคนอาจจะมีคำถามว่าซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วจ้างคนอื่นมาขายแทนได้หรือไม่ คำตอบคือได้ แต่คนที่จะขายแทนจะต้องผ่านการฝึกอบรมทำตามสูตรของชายสี่บะหมี่เกี๊ยวได้ เพื่อเป็นมาตรฐานเดียวกัน ลองมาดูกันว่าซื้อแฟรนไชส์ชายสี่บะหมี่เกี๊ยว 1 สาขาจะคืนทุนได้เมื่อไหร่ สมมุติว่าลงทุนในโมเดล ร้านไฮคลาสโมเดิร์นอุปกรณ์ขายครบชุด 72 รายการ 99,165 บาท กรณีเปิดร้านขายเองมีลูกจ้าง 2 คน ต้นทุนค่าใช้จ่ายต่อวัน ค่าวัตถุดิบในแต่ละวัน เช่น ผักกวางตุ้ง ผักบุ้ง เครื่องปรุง เครื่องหมักหมูแดงประมาณ 500 บาท ค่าบะหมี่ไข่ 8 กิโลประมาณ 600 บาท ค่าเนื้อหมูประมาณ 800 บาท กิโลละ 200 บาท ค่ากระดูกหมูแผ่นเกี๊ยวประมาณ 100 บาท อื่นๆ ประมาณ 100 บาท รวมต้นทุนคร่าวๆ 2,100 บาท บวกค่าจ้างลูกน้อง 2 คน เฉลี่ยคนละ 300 บาท เท่ากับ 2,700 บาท สมมุติถ้าวันหนึ่งขายหมดก็จะมีรายได้ราวๆ 4,500 ถึง 5,000 บาท แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้ง และถ้าเราคำนวณเอารายได้ 4,500 บาท ลบต้นทุน 2,700 บาท เราก็จะเหลือกำไร 1,800 บาท นั่นก็เท่ากับว่าเราจะมีกำไรต่อวันเมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้ว 1,800 บาท ถ้าหักค่าแรงของตัวเองออกไปด้วย 1,000 บาท ก็จะเหลือ 800 บาท หากคิดเป็นรายเดือนก็จะตกที่เดือนละประมาณ 24,000 บาทต่อสาขา มาดูกันว่าถ้าเราลงทุน 99,165 บาท จะคืนทุนได้ประมาณ 4-5 เดือน แต่ก็ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าการเปิดร้านชายสี่บะหมี่เกี๊ยวจะขายได้หรือไม่ได้นั้น ขึ้นอยู่กับทำเลที่ตั้ง และการบริการลูกค้าเป็นหัวใจสำคัญ
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187